Namrin สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นางพามาดูบรรยากาศน้ำท่วมทุ่งข้าวเหนียว เป็นข้าวเหนียวเตี้ยน่าน 59 ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มที่จะลงไปบ้างแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ท่วมขึ้นมาสูงพอสมควรค่ะ ก็เป็นผลพวงจากพายุยางินะคะ นาของแม่นางแปลงนี้ปีนี้ก็ไม่รอดอีกเช่นเคยค่ะ ประมาณวันที่ 18 นะคะ น้ำเริ่มเข้ามา 18 กันยายน ก็เริ่มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าระดับน้ำชีสูงขึ้น ผนังกั้นน้ำก็ต้องปิดบานลง แล้วก็น้ำที่อยู่ในท้องที่บริเวณนี้ก็เริ่มท่วมขังตัวเองขึ้นสูงเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ข้าวกำลังได้เดือนหนึ่งพอดี ก็ท่วมไปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเน่าเยอะแล้วค่ะ ลดลงบ้างแล้ว แล้วก็เห็นต้นข้าวก็เริ่มเห็นร่องรอยก็มีเน่าไปเยอะพอสมควรนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้เป็นข้าวเหนียวน่าน 59 สวยๆ ที่แม่นางถ่ายคลิปลงไว้ ก็ไม่รอดอีกเช่นเคยนะคะ ปีนี้ค่ะ ชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไปค่ะ ก็น้ำลดแล้วก็ต้องหาพันธุ์ข้าวมาเตรียมพร้อมเอาไว้เพื่อที่จะหว่าน วันนี้ก็เลยมาดูค่ะว่าน้ำนี่เริ่มลดระดับลงไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าตอนนี้ระดับแม่น้ำชีที่ผ่านจังหวัดมหาสารคามก็เริ่มลดลงไปบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ยังลดไม่มากค่ะ ยังเปิดประตูพนังกั้นน้ำยังไม่ได้ค่ะ ก็ต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ ก็ถ้าได้เน่าแบบนี้แล้วแม่นางก็อยากจะให้แช่อยู่แบบนี้ไปสักระยะช่วงปลายปี ช่วงที่เราหว่านข้าวนาปรังกันรอบแรกอะค่ะ ตอนนั้นก็ถ้าพร้อมหว่านตอนนั้นก็จะดีมากเลยค่ะ ก็ให้แช่หมักเอาไว้แบบนี้ ถ้ายิ่งนานก็ยิ่งดีนะคะ ถ้าได้เน่าลงไปแล้วค่ะ ก็เข้าสู่ช่วงต้นเดือนตุลาคมแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 7 ตุลาคม แม่นางก็มาดูบรรยากาศเนี่ยค่ะ ก็เพิ่งมาถ่ายรูปลงทะเบียนน้ำท่วมไป ก็เห็นร่องรอยความเสียหายพอสมควรนะคะ ก็เป็นช่วงท่วมหนักๆ ก็ช่วงที่ทำบุญ เป็นบ้านแม่นางก็จะเรียกว่าบุญข้าวสากค่ะ มาย้ายข้าวสาก มื้อหนึ่งมากะ มื้อรุ่นมากะ คือท่วมทันทีเลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ ท่วมอีกคือเก่าค่ะ ปีนี้อำเภอเชียงยืนบ้านแม่นางค่ะ ท่วมอีกเหมือนเดิม ชีวิตสู้ต่อไปค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากทุกท่านค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ชีวิตต้องสู้ต่อไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ